สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องน้อยค่ะ
สวัสดีค่ะใครมาเยี่ยมบ้านคะน้องรอม
นี่ <laughs> โอ
รอม้มาเมื่อไหร่
หนูมาเมื่อคืนนะคะมาเมื่อคืนตอนออกจากโน่นประมาณ4
มาเมื่อคืน
โมงเกือบ5 โมงมาถึงบ้านเราก็ตี 2กว่าๆโอ้บ้านสวยมากเลย
สวยไหมคะ
FC เดี๋ยวให้พี่น้อยพาดูบ้านหลังนี้นะ ที่ตอนนั้นยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้องรอม
นี่นะคะโอ้โห
นี่เลยค่ะ
ให้พี่นกน้อยรีวิวเลยว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหน
พาชม นี่เปิดไฟให้เลยค่ะอันนี้ห้องโถงค่ะน้องรอม
โอ
ห้องโถง้เห็นไหมคะหม้อฝ้าเป็นกรอบรูป
ดูนะดูหม้อฝ้าก่อนนะคะ FC
กรอบรูปสวยงาม ค่ะ ตรงจุดที่เห็นเป็นสแตนเลสนั่นนะคะ อันนั้นน่ะจะเป็นบล็อกของแอร์ที่จะมาติดแอร์ก็เปิดบล็อกแล้วก็ต่อท่อต่อสายได้เลย
อ๋อค่ะ
เตรียมพร้อมไว้ให้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องโถง
นี่เป็นห้องโถงนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้ดูกว้างๆนะ
อันนี้น้องลอง
FC นี่คือห้องโถงนะคะ
ห้องโถงค่ะนี่เราจะมีเหล็กดัดให้น้องลอมเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่นะคะ
เลื่อนให้
โอ้เหล็กดัดก็แบบ
แบบเลื่อน
เรียบๆแต่ว่าไม่เรียบสนิทคลาสสิก
ค่ะเป็นเหล็กตันนะคะเป็นเหล็ก้ตัน
นิดๆคลาสสิกนิดๆโอ แล้วมุ้งลวดอีก
ค่ะ
แล้วก็มีกระจกอีก
ค่ะก็จะเป็นเหล็กตัน
สามชั้นเลย
modern ลาย modern
ค่ะ
เป็นเหล็กสี่หุนสี่เหลี่ยมตันเลยค่ะเนี่ยแข็งแรงเลยแล้วน้องลอมแล้วก็เวลาเข้ามาในบ้านเนี่ยเวลาเราจะปิดประตูล็อกอย่างเงี้ยเราก็หมุนล็อกอย่างนี้เลย ล็อกกุญแจเลย
อืม อ๋อล็อกกุญแจได้อีกทำที่ล็อกกุญแจให้อีก
ใช่ค่ะเพราะเราไม่ต้องไปเจาะพื้นให้มันรูเสียหาย
อ๋อไม่ต้องทำกรตรงนั้น
ค่ะ ค่ะไม่ต้องทำก่อนก็ไปเลื่อนเลื่อนบนแล้วก็เราก็ล็อกอย่างนี้
นี่นะคะ FC โอ้โห สุดยอดมากเลยนี่เอากุญแจคล้องตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องไปเจาะตรงนี้ให้
ล็อกคล้องกุญแจได้เลย ใช่ ใช่
บ้านเสียหาย
ค่ะ
อันนี้มีปลั๊กไฟตรงนี้เลยนะคะ อันนี้สวยมาก
มีทุกมุมนะลองมีจุ๊บทีวีปลั๊กสวิตช์แล้วก็เบเกอร์สำหรับติดแอร์ช่องนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่นะคะ
มีให้หมด
อันนี้พอเข้ามาปุ๊บ
สี่มุมค่ะ
มองมาด้านซ้ายก็เจอนี่สี่มุมเลยนะคะ
ขวาเจอ
ซ้ายขวาโอ้โห
ซ้ายขวาเจอ
สวยมากเลยสีเหลืองเขาเรียกสีอะไรนะพี่น้อย
สีครีมค่ะ
สีครีม
สีครีมสีไข่
คลาสสิกแบบสวยมากเลยแล้วก็นี่
ประมาณห้องนี้น้องๆอย่างเราจะเดินเข้าไปในห้องนอนอ่ะ เราก็มีเราขี้เกียจไปนู่นเราก็มอง
อ๋อ
ใครมาหาหน้าบ้านนะ
ใครมาหาหน้าบ้านก็สามารถมองเห็นบนถนนได้เลยนะคะ
ใช่ นี่ตรงนี้มีปลั๊กให้อีกเนี่ย
มีปลั๊กอีกโอ้โห
เรามาห้องนอนห้องนอนหนึ่ง นี่
โอ้โหอันนี้ห้องนอนหนึ่ง
ห้องนอนที่หนึ่ง
อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับพี่น้อย
อันนี้กว้าง4 เมตรยาว4 เมตร 90ค่ะ
โอ้
น้องลอม ที่น้องน้อยจะเล่าเสมอว่าทำไมต้องใช้ไฟ เป็นโคมแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาไฟเสีย เราจะเปลี่ยนได้มีด้ามเปลี่ยนทีละหลอดละหลอด ถ้าเราใช้เป็นโคมซาลาเปาโคมโป๊ะหลอดเดียวเสียหมดเลย
อืม ค่ะ
ต้องก็คือต้องเปลี่ยน
อันนี้ มีห้าดวงก็ยังแบบ
5 ดวง
ยังมีแสงสว่างอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนได้
ค่ะ แล้วก็ใช้หลอด7 วัตต์เท่านั้น7 5 35ก็คือ35
อ๋อ
วัตต์เท่านั้น
โอเคโอ้
จะประหยัดไฟ
ตรงนี้ก็มีที่ว่าแอร์อีกใช่ไหมที่พี่บอกนะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ก็มีเบเกอร์สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นอันนู้นเบเกอร์สำหรับแอร์
อันนี้คือแอร์ได้
อันนี้สำหรับจุ๊บทีวี นี่ค่ะจุ๊บทีวี
อ๋อ
มีให้หมด
โอ้ มันน่าอยู่มากเลยนะ
ของเราคือห้องน้
เดี๋ยวประตูก็นี่นะคะ FC
ประตูเนี้ย
พอเปิดมามันก็มีตัวดูดตรงนี้ให้นะ
ค่ะมีตัวมีกันกระแทก
ตัวกันกระแทกนะ
แล้วประตูเนี้ยเป็นของ SCG น้องลองชุดใหญ่เนี่ยชุดนึงเกือบ10,000 บาทเขาจะมี บัวนอกบัวในมีให้หมด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ประตูรุ่นนี้เขาจะใช้ผีเสื้อ บานพับผีเสื้อไม่ต้องไปเจาะไม้ให้เสีย
อ๋อ
เป็นบานผีเสื้อทำไมเขาถึงเรียกบานผีเสื้อนี่ มันเหมือนปีกผีเสื้ออย่างนี้
อืม
เป็นสแตนเลส
ค่ะ อันนี้
นี่
มีห้องน้ำในตัว โอ้โห
ห้องน้ำ ห้องน้ำค่ะ
โอ้โหแค่ห้องน้ำก็ไม่อยากออกจากห้องน้ำแล้ว
ค่ะ สุขภัณฑ์ก็เป็นกระดาษ soft close เขาจะค่อยๆสไลด์ลงเนี่ยค่ะ
อืม
สไลด์ลง ชั้นวางมีทุกอย่างให้อันนี้คือไม่ต้องมาต่อเติมอะไรช่องลมก็ติดเหล็กดัดให้ ช่องลมห้องน้ำ ติดเหล็กดัดให้พร้อม ไม่ต้องกลัว
โอ้สุขภัณฑ์สวยมากเลย
สุขภัณฑ์ใช่ค่ะ อันนี้ บล็อกอันนี้คือบล็อกสำหรับที่จะติดตั้ง เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น เราก็
อ๋อ
safety อันตรายไว้ให้
ทำเป็นกล่องอะไรแบบเรียบร้อยเลยเนาะ
พอเครื่อง ค่ะพอเครื่องทำน้ำอุ่นมาก็เสียบตรงนี้ได้เลย
อ๋อ
ทำไว้ให้เรียบร้อยอันนี้เป็นบล็อกสวิตช์บล็อกไฟของเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ อ๋อ อันนี้
สวยงาม
อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน เออ ห้องต่อไปอีก
เมื่อกี้ห้องนอนที่หนึ่งนี่ห้องนอนที่สองค่ะน้องรอง
ค่ะ
ห้องนอนที่สองนี่ใช้ระบบไฟเหมือนกันหมดทุกห้องถ้าเราไม่ใช้ไฟ ดาวไลท์เราก็ใช้แค่ดวงกลางถ้าเราจะใช้ดาวไลท์เราก็ปิดดวงกลางแล้วก็ใช้แต่ดาวไลท์
ค่ะ
ดาวไลท์ก็7 4 28ก็แค่ใช้ 28 บาท
อันนี้เขาเรียกอะไรนะข้างบนเนี่ยมันแบบมันสวยมากเลยมันคลาสสิก
อันนี้เป็นฝ้าเข้ามุมฝ้าหลุมเขาเรียกฝ้าหลุมเข้ามุม
เขาเรียกว่าหลุมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฝ้าหลุมเล่น step สอง step ไปเข้ามุมสวยงาม กรอบรูปเส้นไหลน้อยเลยเอามาทำหม้อฝ้าได้อย่างนั้น
อันนี้ก็นี่นะ
จริงๆเป็นกรอบรูป
อ๋ออันนี้นะคะ
เป็นกรอบรูปลายหลุย อันนี้เป็นห้องที่สอง
อ๋อ เหล็กดัดก็โอเคนะ
เหล็กดัดนี้ให้ทุกห้อง
เป็นเหล็กตัน
เหล็กตันสี่หุนตัน
โอ้
ทำไม ถึงเอาเหล็กดัดไว้ในบ้าน ก็เหล็กดัดป้องกันภัยมันก็ต้องอยู่ในบ้านถ้าไปอยู่นอกบ้านเขาก็ไขออกหมด ตัดออกหมด
เออใช่
เหล็กดัดมันต้องอยู่ภายในแล้วก็ฝุ่นก็ไม่เปื้อน
ค่ะ
ถ้าไปอยู่นอกบ้านก็ทั้งฝุ่นทั้งคนทั้งไขทั้งตัดได้หมด
อ๋อ นกนึกก็มาเกาะเนาะ
จะมาเกาะขี้เต็มเลย
โอ้โหความคิดรอบคอบมากเลยนะ FC สุดยอดอ่ะ
อันนี้ห้องนอนที่ 3
อันนี้ห้องนอนที่สามนะคะ
นี่
ก็จะเหมือนห้องเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ
มีมุ้งลวดมีอะไรให้พร้อม
ค่ะมีทุกอย่างให้พร้อม อันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องโถง
อืม
ห้องน้ำห้องนี้
อ๋ออันนี้ห้องน้ำห้องโถงคือแบบห้องน้ำรวม
ค่ะเป็นสีกระเบื้องสีขาวเทาเราก็ใช้ อ่างล้างหน้ากระจกสีเทา
อ๋อกระจกมันเปิดได้
ใช่ค่ะเป็นเก็บของวางของวางเครื่องสำอางวางครีมวางแชมพูได้อะไรได้
อ๋อ โอ้ สวยมากเลยเนาะ
แต่ก็มีที่วางอีกจุดหนึ่งเราให้ไปหมด
อ๋อ
อันนี้ก็เก็บของได้ ห้องเก็บของ
อืม
ใช่หมด
โอ้โห สวยมากเลย
นี่มาห้องครัวค่ะน้องลอม นี่
โอ้โห
ห้องครัวก็ปูกระเบื้องให้ชนฝ้าเลย
อ๋อใช่ปูกระเบื้องขึ้นไปหมดเลยนะ
ค่ะ ปูกระเบื้องชนฝ้าเลย
ปกติเขาจะปูไม่หมดเนาะจะปูกระเบื้องแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นปูแล้วก็ทาสีอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะทำปลั๊กไว้สำหรับตัวดูดแล้วก็สำหรับไฟฟ้า เตาไฟฟ้าก็จะอยู่นี่แล้วก็จะมีปลั๊กข้างล่างให้
อืม
ค่ะ
โอ้โห
นะคะอันนี้สำหรับสวมเตาไฟฟ้าลงตรงนี้
อ๋อค่ะ
เตาไฟฟ้าก็สวมลงนี่แล้วก็มีตัวดูดบนนู่น
อันนี้คือที่เจาะไปไหน
นะคะ เจาะเดี๋ยวเราจะแต่งแล้วก็เอาเตาแก๊สไฟฟ้าสวมนี่อันนี้สายถ้าเขาใช้เตาแก๊สเขาไม่ใช้ไฟฟ้า
เนี่ย ตรงเนี้ย
อันนี้ถังแก๊สอยู่ที่ตู้นี้ก็ต่อสายขึ้นมานี่สายของเตาแก๊ส
อ๋อ
สามารถได้
โอ้โห อันนี้ก็สวยนะอันนี้เอาไว้เสียบปลั๊กที่ว่าตัวดูดอากาศ
ค่ะ ใช่ ตัวดูดใช่ค่ะ
โอ้อันนี้มีประตูออกนอก
ประตูเรามาซักล้างมาอะไรข้างนอกได้พวกเรา
โอ้โห
นี่ นอกบ้าน เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะวาง แท้งน้ำปั๊มน้ำให้เราก็เตรียมสายไฟเตรียมเบเกอร์ไว้ให้เรียบร้อย ตรงนี้จะ
อ๋อเดี๋ยวเอาแท่งน้ำถังน้ำมาให้อีก
แถมให้ด้วย
แถมให้อีก
ค่ะแท้งน้ำปั๊มน้ำตั้งตรงนี้เวลาประปาเขาล้างแท้งน้ำไม่ไหลก็จะมีสำรองไว้ใช้
อืม
ตรงนี้ รั้วข้างบ้านแล้วก็
แล้วเนี่ยมันร่มรื่นนะแดดไม่ส่องเพราะว่า
ค่ะ เขามีเป็นสวนผลไม้ของคุณครู
พอด้านนี้ปุ๊บ ใช่ใช่
เรา
ตอนนี้เนี่ยแดดไม่ส่องเลยที่สำคัญคือแดดไม่ส่องแดดตอนบ่ายคือบรรยากาศ
ค่ะ บ้านเราหันหน้าที่ตะวันออกค่ะน้องเรา
ใช่ร่มรื่นมากเลยนะทุกคน
ใช่ตรงนี้ เดินรอบบ้านได้น้องเรา
เดี๋ยวนี่อันนี้นี่มีกันตรงนี้อีกนะมีเหล็กแหลมมีเหล็กอะไรตรงนี้อีกอะ
ใช่ แต่จริงๆจริงๆสูงต่ำไป3 เมตรนะเนี่ยเราสูงกว่าแปลงนี้3
อ๋อ
เมตร
อ๋อหมายถึงว่าที่เราก่อขึ้นมาเนี่ย3 เมตรเนี่ยสูง
3 เมตร
จากพื้นมานะ FC
3 เมตร
จากพื้นมาเนี่ย3 เมตรแล้วนะคะ3 เมตรแล้วก็
มาทำ
ต่อสูงขึ้นไปอีกนะคะ
นี่คืออีก
โอ้โห นี่แล้วมันจะทะลุไปตรงนี้นะคะนี่
ค่ะ นี่เดินมางี้ได้น้องรอม
อ่ะเดี๋ยว เดินรอบบ้านก่อนโอ้โหนี่อีกทำไอ้ที่กันข้างบนให้อีก
ระแนง
ระแนงนะอันนี้คือส่วนตัวเราก็ไม่ยุ่งกับเพื่อนบ้านเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่
ส่วนตัวการเดินไฟเดินท่อสายไฟแล้วก็เรียบร้อยนะคะ
ไปพอดีเกรงใจท่านอธิบดีเผื่อเราคุยกันเสียงดัง
อ๋อโอ้โหเพื่อนบ้านก็มีแต่คนที่แบบว่า ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็แบบ
อันนี้ ถังขยะ
อันนี้ถังขยะโอ้โห
ใช่ค่ะน้องรอม
อีกแล้วนะ FC ไม่ต้องยกออกไปไกลเลยนะ
ใช่
เครื่องครัวเสร็จเลยสิ
เราใส่ขยะในถังเดี๋ยวเราจะมีถังมาแจกแล้วเราก็ล็อกกรเข้าไว้ตรงนี้ข้างนอกเขาก็เปิดกรเอาเขาก็เข้ามาในนี้ไม่ได้เพราะเราล็อกกรของเราไว้ ล็อกกรคล้องกุญแจได้
ใช่ใช่ถ้าเกิดใครคิดว่าจะออกนั่นตรงโน้นก็ไม่ได้แล้วตรงนี้ใส่ก๊อนอีก
ไม่ได้ ใช่ใส่กรล็อกกุญแจ
และไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันถี่ใช่ไหม
ที่ถูกต้อง
แล้วตรงนี้ก็บังอีกต่างหากนี่เดี๋ยวนะ
ใช่
ตรงเนี้ยมันบังนี่ไงถ้าใครจะมาเลื่อยกรเลื่อยอะไรก็ไม่ได้อีกนะ
ใช่ ไม่ได้ใช่
เพราะว่าบังโอ้โหอันนี้วางของได้อีกนะข้างบนเนี้ย
ต้องปิดบัง ปูกระเบื้องให้ด้วยนะ
ปูกระเบื้องอีกต่างหากเห็นไหม โอ้โห
เดินรอบบ้านได้
อันนี
น้องลอม้
ที่เป็นเนี่ยคืออะไรอ่ะพี่เนี่ย
หาท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำ
น้ำที่เราอาบเราซักผ้าลงท่อระบายไปเลยสู่สาธารณะเลย
อืม
ค่ะ
ที่นี่ระบบสาธารณะไอ้พวกระบบน้ำระบบอะไร
ค่ะ สาธารณูปโภค
ขยงขยะคือเรามีพร้อมทุกอย่างไม่ต้องกลัวว่าจะเอาขยะไปทิ้งไหน
ค่ะ นี่ แถมต้นไม้ไว้ให้แล้วเนี่ย
ต้นวาสนาซะด้วย
คือพี่ไปตลาดต้นไม้วันนั้นเจอมันสวย น้องรอมเขาขายต้นละ500เขาบอกว่า พี่น้องน้อยเอาหมดนี่เลยเขาเอาต้นละ200
อ๋อ ไม่สวยมากพี่น้อยเพราะว่าตัดแล้วแบบมันไม่สูงก็แบบ
สวย ค่ะ ใช่
โชว์ใบไง
เขาด่างแล้วดูสิขายให้เรา200นะเป็นปีกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่
เขาขายให้ถูกมาก
โอ้โห
อันนี้ก็มีที่นั่งเล่นน้องรอม
นี่นะ โอ้ยสวยมากเลย เดี๋ยว FC ให้ดูนะพอเราเข้ามาเห็นไหม
มีที่นั่งเล่น
มีที่นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านสบายๆเห็นไหม
นั่งเล่น ข้างหลังน้องก็มีกันตกให้สแตนเลสยังสวยนั่นไง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ FC อันนี้นั่งสบายๆ อันนี้อีกนี่ไงสมมุติว่า
สแตนเลสยังสวยเลย
กันตรงนี้ไงสมมุติว่าถ้าเกิดไม่เอาเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่กันถึงนี่ปุ๊บบางทีเราเผลอปุ๊บไปตรงนี้ไง
ค่ะ ใช่ แล้วตรงเนี้ยมันกว้างไป4-5 เมตรเนี่ยน้องออมนั่งเล่นแล้วโต๊ะมาตั้งมานั่งเล่นได้อะไรได้
ใช่ โอ้โห
พี่ก็เลยไม่ทำม้านั่งข้างนี้ เพราะเผื่อตั้งโต๊ะนั่งกินเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ได้
ก่อนโน้นพี่เคยบอกจะทำมานั่งตรงเนี้ยเนาะแต่เปลี่ยน
ใช่แล้วก็ปิ้งปิ้งย่างย่างได้
ใหม่เอาไว้ตรงโน้นแล้วตรงนี้ก็เราจะทำ
ใช่ โล่งๆ
อะไรก็ได้ปิ้งย่างก็ได้หรือว่า
เอาเก้าอี้ตั้งนี่เอาโต๊ะตั้งนี่นั่งดื่มกาแฟเช้าเช้า
ใช่ใช่ใช่ มองผ่านไปผ่านมาได้ เออมีโต๊ะเล็กๆมาอีก
ใช่
มุมนึงก็สวย
ค่ะเป็นวิวสวยงามมาก
เนี่ยสวยจริงๆนะ FC
ก็คืออยู่สามห้องนอนสองห้องน้ำอ่ะ
เนี่ยสีเข้ากันเลยนะ
ค่ะ
สีตรงนี้กับเนี่ยสีลายกระเบื้องเนี่ย
นี่ดูกระเบื้องเสา
และอันนี้กระแตนเลสอย่างดีด้วย
นี่ดูเสาเลย รั้วหน้าบ้านก็ปูให้หมด
เนี่ยเห็นไหม FC โอ้โหสวยจริงๆนะ มันน่ารักตรงนี้เลยเนี่ย
พื้นเราก็ลายไม้สัก
เนี่ยเห็นไหมคือลายไม้สักเนี่ย
พื้นข้างในเราก็ทำลายไม้
พี่ปิดไฟหมดยัง
เนี่ยลายไม้เหมือนกัน
อืม
ข้างในก็ลายไม้สัก
อืมสวยมากเลย
พื้นลายไม้
ในโน้นนะพี่ปิดไฟยัง
เดี๋ยว
FC สวยมากเลยนะคะ
เอาน้องลองขายถูกด้วยนะ
อะไรนะ
ขายถูกด้วยปกติไซส์เนี้ยเขาไม่มีเหล็กดัดไม่มีอะไรกันเขาขายกันนะประมาณ2.8 ล้าน แต่เพียงน้อยทำขาย2.5 ล้าน
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ อ๋อพี่น้อยบอกว่าขายถูกอุ้ยนี่ไฟระหว่างช่องทางเดินนี่
ใช่
สรุปแล้วมีห้อง
อยู่บังอยู่ตรงน้องรอง
พอเข้ามาปุ๊บซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่ ที่เมื่อกี้นี้นะคะที่มีห้องน้ำในตัว แล้วออกมาก็จะมีห้องนอนอีกสองห้องขนาดเท่ากัน แล้วก็ตรงมาก็จะมีห้องน้ำอีกนะคะแล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัว ที่ออกไปเมื่อกี้นี้นะคะ FC แอดลอมชอบเหล็กดัดเขาจังเลยเป็นเหล็กตันแบบ คือมันเรียบๆอะถ้าเราจะเช็ดจะถูแล้วก็ใช้ผ้ารูดปรื๊ดรูดปรื๊ดได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีลวดลายอะไรเยอะนะแบบมันคลาสสิกเนี่ย
ใช่
แล้วความคิดแบบเอาไว้ข้างในปุ๊บนกอะไรมันก็ไม่มาเกาะไม่มาทำให้เลอะเทอะ
ไม่มา ใช่
โอ้โห
ก็จะมีตั้งแต่ราคา1.99 ล้าน 2,050,000 2,500,000
ค่ะ
สวยงาม
เป็นส่วนตัวเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นส่วนตัวดีมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
คือตรงเนี้ย จะเป็นทั้งอยู่ในเขาเรียกอะไรนะในชุมชนในย่านเศรษฐกิจก็ได้หรือไม่ก็ จะเป็นส่วนตัวก็ได้นะแล้วก็เพื่อนบ้านนะ
เป็นบ้าน
เพื่อนบ้านแต่ละคนก็เป็นคนที่แบบว่า
อันนี้หลังนี้เป็นของคุณติ๋มสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
นั่นน่ะ
ตรงข้ามกันเนี่ยน้องรอม
ค่ะ
มาจะมาอีกไม่กี่วันเนี่ยค่ะมาจากสวิตเซอร์แลนด์ท่านเกษียณปีนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ เกษียณปีนี้จะมา หลังในนู้นนะน้องรอม2,050,000 บาท
อืม
2,050,000 บาทห้องนอน6 เมตรเลยห้องนอนใหญ่สองห้องนอนสองห้องน้ำ
โอ้โห บ้านสวยมากเลย เนี่ยจอดรถได้สบายๆเลยนะสิ
จอดรถสองคันอยู่แล้ว
จอดรถสองคันเลยนะ
ใช่ เดี๋ยววันนี้น้องรอมเป็นคนปิดประตูรั้วน้องรอมประตูรั้วที่พี่น้องน้อยคุยอวดเสมอว่าประตูรั้วพี่น้องน้อยใช้นิ้วเดียว
ได้ค่ะ
นี่นะ นิ้วเดียวค่ะ
ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ด
นิ้วเดียว นิ้วเดียวไปปืน เพราะว่าพี่น้อยใช้ลูกปืนใหญ่ รั้วสแตนเลสลูกปืนใช้ลูกปืนใหญ่ นะคะ
อ๋อ
สไลด์ลื่นเบาถึงบอกว่านิ้วเดียวไปได้เนี่ย สบาย แล้วก็อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะคะสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมลายไม้
อืม
ไม่ผุ
อ๋อ บางคนเขาจะใช้เหมือนเป็นลายไม้แต่มันเป็นของที่ปลูกได้อะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
แต่อันนี้
ไม้ก็2 ปีก็ซีดหมดแล้วมันลอก
อันนี้ก็คงทนละ
ใช่
FC เดี๋ยวให้ดูนะนี่
อันนี้เขาก็บอกขายให้แล้วเนี่ยน้องรอมแปลงเนี้ย
อ๋อแปลงนี้ขายเดี๋ยวให้ดูบ้านนะ
บอกขายให้10 ล้าน
แปลงนี้ขาย10 ล้าน
ตารางวาละ20,000เนี่ย พี่น้อยถอยรถออกน้องรอมเป็นคนปิดประตูรั้ว
ได้ค่ะ อ๋อมาเลย ค่ะว่าง เดี๋ยวมอไซค์มาคันนึง ยาวเลย
เป็นคนปิดประตูรั้ว VIP คนเปิดปิดประตู VIP ใช้ VIP ปิดประตูรั้ว ใช้ VIP ปิดประตูรั้วเลย
เดี๋ยวหนูจะให้ดู รอบๆตรงนี้นะ
ค่ะน้องเรา
เห็นไหมสวยไหมคะ FC เนี่ย ดูแบบมีความรู้สึกว่าดูสะอาดเป็นระเบียบ โล่งโปร่งสบาย
น้องเราเดี๋ยวข้ามไปฝั่งเนี้ยยกเสาเอกเมื่อวานเนี้ย
อ๋อตรงนี้ก็เริ่มก่อสร้างแล้ว
เสาเอกเมื่อวาน
โอเคนะคะ FC นี่คือ บ้านหลังนี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะ FC